สวัสดีครับพี่น้องครับ
ผมอยากจะแจกลูกหนึ่งนะโยมนะ
โอ้ต่างเวทีบ่คิดว่าที่
ลูกเศษหนึ่งล้านบาทมีโยมที่วังเวียงสูงได้ส่งมาแล้ว
แบบนี้ครับ หางเชียนถือตอดไปสองแม่ครับ
มาเมื่อวันที่แปด วันนี้ได้เลื่อนติดภารกิจ
โอ้อันตรายแท้
เหลือลูกบริวารลูกละสองแผงท่านใดมีศรัทธามีกำลังเดี๋ยวเข้าไปดูโยมวันนี้เพิ่งขายซุ้มหน้าต่างได้หนึ่งช่องโยม
แต่บองอย่าไปถืออันนั้น วาย
น่าสงสาร มีซุ้มหน้าต่างอยู่สิบช่องช่องละสี่หมื่น
อ่าฉีดไป
นั่งขายตั้งแต่เช้าโยมเหงื่อไหลใครย้อยเลย น่าจะช่างเครียด เดี๋ยวขึ้นไปทอดผ้าป่าในอุโบสถเราก็ไปลองดูเป็นซุ้มหน้าต่างที่จะมีการปั้นวิจิตรงดงามประดับเพชรประดับพลอย
เจ้าฉีดไก่พวด เจ้าฉีดไก่พวดต้องลุกขึ้นไป
เราสะดวก สะดวกมาถวายต้นกฐินก็ได้
อ่า
ปีนี้ทอดกฐิน วันอาทิตย์ที่สิบสองตุลาคมหลังจากออกพรรษาแล้วอาทิตย์แรกนะโยมนะจดลงปฏิทินมือถือไว้ได้เลยโยม ปฏิทินมือถือไว้ได้เลยโยมพ่อสมานทานข้าวหรือยัง ทานมาแล้วนะมากี่ท่านในวันนี้
หางบักใหญ่เลยครับ
หกเจ็ดท่านแล้วคณะกี่ท่านแล้วเนี่ย กำลังโสภาอยู่ อ่าเดี๋ยวเอาน้ำมาแจกกันเดี๋ยวรอรอคณะแล้วก็จะได้แห่กันเลยเนาะ มีคณะก็แห่ไป มีรถแห่มารอแล้ว แห่รอบโบสถ์แห่รอบอุโบสถก็สามรอบตอนนี้ ราคาเป็น
มันต้องเออมันต้องเอาหางลงเลย
ถ้ามีลูกปัดก็ ดูหมอลานะโยมนะ
เอาเลยพ่อ
หมอลา
เจ้าคือไอดอลของทุกคนแล้วนะ
นี้ทุกท่านเลย้
โอ ไอดอลของบังคุมไหม สุดยอดเลยวะ
นะอุโบสถสวยงามนะหลวงพ่อสมานนะ หลวงพ่อสมานบอกต้องมาช่วยให้เสร็จปีนี้รับคุณโยมประธานกฐินด้วยเดี๋ยวตอนนั้นไปคุยกันที่บ้านแล้วเดี๋ยววันที่สิบสอง่จัดคิวมาให้เอาสาธุให้โยมพ่อสมานโยมแม่เมตตา
อย่าไปเหยียบ หมุมมือกันไหม เบียงได้เด้อ อาถูกต้อง ตอนนี้ไอ้ตาบองเอาดังล้านใส่ก้อนเปียงอ่ะ
สาธุ วันนี้ปีนี้ก็ได้เจ้าภาพใหญ่
ใส่หูใส่กระโบกก้อนเปียงเจ้าจึงมีหมุงยืดตัว
คือพี่สาวของโยมหง คุณโยมคุณโยมน้อยได้ถวายหนึ่งล้านบาท เป็นต้นกฐินต้นกฐินให้อาสาธุดังๆ สาธุ เพราะฉะนั้นก็
ออกไปแล้วเตี่ย
ปีนี้ก็เรียกว่าโล่งใจแล้วโยม
เจ้าออกให้เบิดเลย ออกให้เบิดเลยป่ะ
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ก็ตอนนี้ค่าช่างนี่ทีเดือนหนึ่งนี่ สี่ห้าแสนเลยเพราะว่ามี
จากแม่เชียน
หลายช่าง ช่างปั้นช่างปั้น
ไป
แล้วก็ช่างทำสีให้โยมเนี่ยแห่รอบไปข้างหลังโยมอย่าลืมดูด้านทางข้างหลังนะโยมนะทำสีเสร็จแล้วแล้วก็การปั้นก็เสร็จแล้วเป็นสีเงินสด ก็อยากจะเรียนเชิญท่านอาจ กลางคืน วันนี้ประชาสัมพันธ์ ยังไม่ได้เดี๋ยวรับตรงนี้เลยในปีองค์ของแม่นางที่ว่าตาม
เอา
เขาได้ช่วงไหม เราจะให้
เอา
ด้วย อ่าน้องแม่อ่า
โอ้สุดยอดเลยป่ะ
น้องใส่
ตะบองได้อีกสองแม่
แค่แค่น้องอาจจะอยู่ ส่วนแม่ในห้องคงไม่ใส่ไม่เป็นไร
อ๋อบุรีรัมย์บอบอแพ้แตนบุรีรัมย์บอแพ้แตน
ไม่ ว่ากัน ท่านใดแห่น้องแห่ท่านใดแห่
เด้เข้าไปโดนสอง
ไม่ว่ากันเมื่อแห่เสร็จแล้วก็ขึ้นไปตรงอุโบสถ
เชียนต้องหักจริงหักหางออกไปเลยเชียน
ก็ ในส่วนนั้นเราก็สงวนไว้ให้กับท่านเจ้าภาพ
เออ บ่บ่ต้องให้มันมาอยู่อีกหักจริง
สักนิดหนึ่ง
ไม่เลย
ในส่วนที่เราตรงไหนนั่งได้เราก็ไปนั่งอำนวยความสะดวกให้กับสำหรับญาติโยมวัดเสาแก้ว
ไปไปละ ว่าที่ได้
ที่มีความคุ้นเคยก็อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยม
บ่ซูนมันอีกมันจะได้บ่แตก
ที่เดินทางมา ในในนี้เอง ก็ช่วยกันดูแลต้อนรับ เรียกว่าขอต้อนรับขับสู้กันนั่นเองว่า ถึงแม้ขาดความรวยด้วยทรัพย์สินแต่น้ำใจมีให้เป็นของคุณ พร้อมใจ
สรุปเฉียนโดนจาก
มาสู่
แม่
ผู้มาเยือน
สอง เอาเสมอกันสองสองซะนะ
เขาบอกว่าน้ำใจน้ำใจ
ท้องกับท้องกับหลัง
เป็นว่าน้ำใจนั่นเองว่า
คนแพ้นี่แย่เลยครับ
น้ำใจน้ำใจดีกว่าน้ำพึ่งน้ำอ้อยยังได้ราคาด้วยใจโสภาเพราะว่ามีน้ำใจน้ำบัวช่วยให้บัวสดใส
แต่ล้ำซะไหม สั้นใดเนี่ยสั้น สั้นหก ครับ
ส่วนน้ำใจช่วยให้คนสดชื่น
ไอ้เนี่ยเป็นสั้นหก
ประสบที่ว่าใสแล้วยังใช้ น้ำใจที่บริสุทธิ์ เพราะนั้นเมื่อพร้อมแล้วต้นผ้าป่ามารถแห่พร้อมหรือยัง
ถ้าว่าเร็วๆไปอีก ไอ้ สูงสูงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ โอ้ยแต่รถจอดตรงไหนนี่ก็เต็มเดินแล้วครับ
โอ้สุดยอด
ยากโยกเข้าโยกออกอยู่นะ
รถแห่มา เอาทุกงานเนี่ย เออไม่มีส่วนร่วมทุกงาน นั่งรถก๊อฟด้วยเหรอเนี่ย ให้มาพานั่งรถก๊อฟเลยนะ
พูนเอาไปจอดนอกคนนี้
เห็นรถก๊อฟไม่เลยโยมก็หลวงอาตมาหน่อย
พวกเจ้าจอดเพื่อนเดี๋ยวเออเอา
หลวงพ่อสมานโยมแม่เมตตาขึ้นเลย
พูนจอดบนรถบัสพุ่นล่ะ พออยู่นอกวัดทั้งพุ่นเนี่ย
เออนั่งได้ จะขึ้นรถก๊อฟเนี่ยอ่ะไป ขึ้นรถก๊อฟให้หน่อย แล้วอาตมา เออขึ้นให้หน่อย อ่ะมาโยมยกได้เลยยกได้เลยเตรียมพร้อมรถก๊อฟมารับเจ้าภาพใหญ่ก่อน เออ โอ้วันนี้ มีวาสนาจะได้เดินทางมาขับวัดเสาแก้วสักคันให้ อ่า
ทางประดับกับจอกำลังลงแล้วครับ
เดี๋ยวให้เจ้าภาพขึ้นเลยเดี๋ยวอาตมาเคลียร์อยู่ตรงนี้เลย สาธุ เอาขึ้นนั่งเลย
ระแวงแหละครับประเด็นนะ
ไม่ว่ากันก็
เห็นกิ้งไม่กิ้งเนี่ย
ไม่ได้เลย
เฮียแตะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้ามาทำกันเลยครับ อ่าเรานั่งรออ่าร่วมเป็นอ่า แจงท่านเราร่วมเจ้าภาพ
เออ
ช่วยช่วยถือหน่อยว่า
เออ เอ้ยเวทีแล้วแล้วล่ะเอ้ยเสาเชื่อมได้แล้ว ลงเสาไฟแล้วก็แล้วแล้ว
เร็วๆ
ดีจริงอันซุ้มนี่บ่มีเนาะ
เบิ่งแล้วตอนขึ้นมาน่ะ
จริงภูบ่มี
ตะบองก็โดนเจ้
บองโดนสอง
แม่มึง
เฉียนโดนสอง
เอา
หน้าท้องหนึ่งหลังหนึ่ง
แต่แต่แต่ยองเด้อ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสตะบองถือแต่นิ้ว สองนิ้ว
นิ้วใส่กัน นิ้วมือดิ
<laughs> อันมือที่เดไปนะมันใส่ตับตับอะไรไหม อย่างนี้ไหม แล้วมัน ตั้งนั่นล้อเสาไฟลงแล้วก็ตั้งลำโพงได้แล้วครับ ไฟลงตั้งลำโพงได้
อ่ะ อนุโมทนาด้วยนะครับ สาธุร่วมกันครับ
แผนกจอกันมาแล้วครับ
ใครอยากเป็นนางฟ้าแล้วขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ
อะไรคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ